ที่ <laughs> นู่นนู่น เออ <laughs> งับมางับมางับมา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านนะครับวันนี้เป็นการกักตัววันที่เก้าแล้วนะครับ แต่เนื่องด้วยวันนี้ครับทุกคนครับผมได้รับโทรศัพท์จากคุณพ่อเมื่อกี้ว่าให้ผมออกจากสวน ผมก็ไป ออกทำไมอ่ะพ่อพอดีกักตัวอยู่เพราะว่าไม่เป็นไรให้ไปแบบที่ที่แบบไม่มีคนแล้วก็ที่ที่แบบว่าคิดว่าไม่ไม่สามารถที่แพร่กระจายเชื้อให้ใครได้เออเออที่ไหนครับ เออไปไปเอาวัวกลับบ้านหน่อย อ่า <laughs> ครับตามนั้นนะทุกคนครับก็คือเนื่องด้วยช่วงนี้เป็นเป็นแบบฝนเพิ่งตกลงมาเมื่อวานนะครับตกหนักมากๆนะครับทำให้ตอนนี้ครับชาวบ้านหลายๆคนเลยเกือบเกือบทุกครอบครัวนะครับเขาก็มีงานมีการกันนะครับก็คือเกษตรกรเนี่ยรอแค่น้ำนะครับน้ำตกลงมาเขาก็จะมีงานมีทั้งปลูกข้าวปลูกมันขุดมันปลูกอะไรหลายๆอย่างสารพัดนะครับรวมทั้งผมด้วยนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับทุกคนเพิ่งถอนหญ้านะครับนั่งถอนหญ้าเสร็จแล้วคุณพ่อก็โทรมาก็เลยแบบว่า ปฏิเสธไม่ได้ จำเป็นต้องไปนะครับไปเพื่อที่จะไปช่วยงานนะเพราะว่าทางบ้านคือไม่ว่างนะครับไม่มีใครว่างเลยคือวันนี้วันที่เก้าแล้วเรื่องอาการอะไรต่างๆก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่มีอะไรไม่มีเจ็บป่วยอะไรเลยนะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะถอนหญ้าของถั่วฝักยาวให้เสร็จก่อนพอเสร็จปั๊บก็จะไปรับวัวกลับบ้านต่อนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงทุ่งนาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับช่วงนี้ที่เกษตรกรหรือใครหลายคนกำลังทำอยู่ก็คือช่วงทำนานะครับนะ แต่ตอนนี้นะครับนี่ ตอนนี้เสียงที่ดังอยู่นะครับก็คือ ตรงนี้ฮะ คุณพ่อกำลังทำกระท่อมอยู่นะครับเนื่องด้วยแต่ก่อนนะกระท่อมอ่ามันจะมีกระท่อมอยู่ตรงนี้นะครับก็หลายๆคนคงเคยเห็นนะผมทำคลิปก็ไปหลายคลิปแล้วก็เนื่องด้วยเมื่อวันสองวันนะครับที่พายุเข้านะครับทำให้กระท่อมหลังนี้เนี่ยมันพังไปหมดเลยทุกคนปลิวไปมากกว่าเกือบเกือบ ยี่สิบสามสิบเมตรนะครับไปถึงนู่นเลยนู่นไปกองกันอยู่นู่นฮะทุกคนคือมันแรงมากนะครับต้นไม้ในหลายต้นนะครับหัก ล้มแบบระเนระนาดเลยนะฮะก็เลยตอนนี้คุณพ่อกำลังทำกระท่อมตรงนี้ใหม่อยู่นะครับกระท่อมหลังใหม่นะครับแต่ก่อนกระท่อมนะครับอยู่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลิวไปนู่นเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็พ่อกำลังเริ่มทำใหม่ขึ้นมานะครับก็เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆข้างล่างก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเตียงนะครับแล้วก็มีเสาขึ้นมาก็ทำหลังคานะครับอันนี้ก็เป็นสระนะครับอ่าอันนี้มีหลานๆมานะครับเห็นว่าอยากเล่นน้ำนะครับ นี่ <laughs> โอ้ย สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี ลาเต้นะครับก็ นี่ครับก็ตอนร้อนๆเนี่ยผมก็พาเขามาเล่นน้ำแบบนี้แหละฮะ เขาจะลงเล่นน้ำลงดูนู่นดูนี่นะครับ ความสงสัยของเขานะครับเพราะว่าแถวบริเวณนี้มันจะมีพวกสัตว์อะไรต่างๆแล้วก็กลิ่นสาบของเขาจะอยู่นะครับลาเต้ก็จะดม นู่นดมนี่นะครับบางทีก็โดดลงน้ำบ้างอะไรเงี้ย ก็ดีให้พาเขามาเล่นน้ำนะครับ และด้วยความที่แบบว่าผมชอบแกล้งเขานะฮะคือเขาสงสัยเนาะ ผมก็จะบางทีบางผมก็จะโยนอะไรพวกนี้ให้เขากระโดดลงน้ำ อ่านี่เป็น ลูกมะพร้าวนะครับที่ <laughs> นู่นนู่น เออ <laughs> งับมางับมางับมา อ้าวงับ <laughs> ไม่งับแค่นั้นล่ะอ่ะเอามามานี่ มามามา <laughs> มอมแมมเลย <laughs> มอมแมมเลย <laughs> เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ถือว่ามีคลิปของเขามีภารกิจของเขาอยู่นะครับก็คือการให้เขาช่วยไล่วัวผมนะครับก็เพราะว่าผมอาจจะควบคุมคนเดียวอาจจะยากนะครับการไล่วัวประมาณเกือบเกือบสิบตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องยากอยู่เช่นกันนะครับถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยอ่ามันแบบวัวมันดื้อวัวตัวผู้อะไรเงี้ยคือมันแบบเห็นสาวๆวัวผู้หญิงอะไรเงี้ยที่เป็นคอกอื่นเนี่ยคือเขาก็จะวิ่งใส่อย่างเดียวนะครับก็คือเนี่ยฮะก็คือสัญชาตญาณของวัวเพศผู้นะครับ เต้อย่าเพิ่งไล่นะ ถ้าไล่นี้วัวแตกตื่นเลยตอนนี้ เพราะผมยังไม่ได้แก้เชือกนะฮะ เบอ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 โอ้ยเต้ เบอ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  เข้าให้ เข้าให้ อันนี้ตอนนี้คุณพ่อขึ้นเสาได้สี่ต้นแล้วนะครับก็ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงได้ใส่หลังคานะครับเดี๋ยวก็ ไม่ได้มาช่วยงานเลยนะครับเนื่องด้วยก็ พยายามแบบอยู่บ้านนะครับอยู่สวนแต่ก็เดี๋ยวก็จะครบวันแล้วนะครับก็ต่อไปก็คงได้ออกมาถ่ายคลิปด้านนอกแล้วก็ ให้ทุกคนได้ชมอะไรหลายอย่างนะครับเพราะว่าช่วงนี้แบบช่วงเข้าสู่หน้าฝนแล้วก็ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับจะมีอะไรหลายอย่างให้ทำแล้วก็ให้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูกัน โอ้ ตอนนี้มีใบบัวบกด้วยทุกคน เดี๋ยวมาดูว่า มีเยอะขนาดไหนนะฮะ เมื่อกี้มองรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีนะแต่คือพอสังเกตดีๆก็ ใบบัวบกค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ นี่ไง นี่คือใบเขานะครับ ก็เยอะอยู่นะนี่ แล้วก็นี่ด้วยครับนี่ นี่คือใบบัวบกนะครับ แต่รู้สึกว่า ช่วงนี้แบบฝนเพิ่งลงมานะครับอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ใบบัวบก ก็เป็นผักอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถ อ่าสามารถเก็บไปกินได้เลยนะครับก็ เรื่องช่วงแบบเคมีอะไรต่างๆนะครับแต่ก็ควรระวังนะครับเพราะว่าเกษตรกรบางท่านนะครับก็จะใช้เวลาช่วงนี้แหละครับในการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเพื่อกำจัดหญ้าที่อยู่ตามคันนานะครับแล้วก็เพื่อที่จะทำนานะครับก็หลายๆคนทำแบบนี้นะครับแต่ทุ่งนาแถวนี้นะครับรวมถึงนาของผมตรงนี้ด้วยนะครับก็ไม่ได้ฉีดอะไรนะครับเราก็ทำความสะอาดด้วยการใช้เครื่องตัดหญ้านะครับตัดทำความสะอาด ก็ตอนนี้เนี่ยฮะฝั่งรถไถนะครับที่เป็นพี่ชายนะครับก็ กำลังลงไถมารับจ้างนะครับเป็นรับจ้างไถนะครับช่วงนี้ก็ตั้งแต่น่าจะเป็นช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ยรถไถก็คงจะไม่ได้หยุดเกี่ยวกับการไถนะครับไถเสร็จแล้วก็ต้องปั่นปั่นเสร็จก็ต้องแบบไถกลบอะไรสารพัดนะครับเยอะมากนะครับรถไถถ้าเกิดใครอยากจะออกรถหรือจะออกรถสักคันเนี่ยผมแนะนำอยากให้ออกรถพวกที่สามารถหากินได้นะครับรถอะไรที่ไม่ค่อยแบบมีประโยชน์อะไรพวกนี้หลายคนซื้อมาแล้วจอดไว้เนี่ยควรจะซื้อรถพวกนี้มาหากิน ดีกว่านะครับ ขนาดผมแบบผมรู้สึกเสียดายนะ เสียดายมากๆเลยตอนนั้นคิดไม่ได้นะครับอยากจะแบบมีรถเหมือนคนอื่นอยากจะได้ขับรถในห้องเย็นๆไปไหนไม่ต้องเปียกนะครับตอนนั้นคิดแบบนั้นจริงๆอยากให้บ้านตัวเองมีนะตอนนั้นนะคือตัวเองพอมีเงินเอ้ยอยากจะมีรถมีอะไรนะครับแต่ไม่ได้คิดว่าเออเอามาเนี่ยเราก็ต้องซ่อมบำรุงเติมน้ำมันเราก็ต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ซึ่งมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับแต่ถ้าเป็นแบบรถไถเนี่ยก็คือ อันนี้ครับหากินได้เราก็มาแบบมารับจ้างไถไร่ละสองสามร้อยนะครับวันหนึ่งเราก็ได้สิบยี่สิบไร่นะครับก็ได้ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าน้ำมันจะถูกด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณสิบเก้าบาทนะครับก็ถือว่าถูกแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าตกไปอยู่ประมาณสิบเจ็ดบาทเลยนะ ก็ถือว่าแบบประวัติศาสตร์เลยน้ำมันแบบถูกมากนะครับถูกจริงๆก็เดี๋ยวจะไล่ กลับนะครับทางที่ผมมา วันนี้สองตัวมาช่วยนะครับก็จะมีลาเต้จะมีมะลิที่มาช่วยงานในวันนี้นะครับเดี๋ยวเออเออไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ <laughs> หายรอเลยไปทำอะไรมาเต้โอ้ เขาชอบไปนอนอ่าคลุกฝุ่นนะครับ แม่มะลินะครับตัวเมียนะครับตัวนี้ นี่นี่ไง ที่ทำให้เขาแบบ เปื้อนโอ้ยเต้ จะมีงานให้ทำเนี่ยจะทำไหมเนี่ยฮะ ดูเดี๋ยวเปื้อนหมดเลย คิเรอะไรเต้ฮะ โอเคไปเลยวัวไป <laughs> อ้าว วิ่งไปอย่างดี อ้าวอ้าวอ้าวโดนรุมโดนรุม <laughs> อ้าวทำไมอ่ะวิ่งไปแบบ อย่างเท่อะเต้ โดนเขารุมนี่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 โอ้ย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 นั่นไงเห็นไหมเห็นไหม <laughs> เอาเลยเต้เอาเลย <laughs> นี่นี่จะทำเต้เหรอจะทำเต้เหรอ <laughs> ไปไปอาเต้ <laughs> ไปไปเอาสั่งให้เขาไป ไล่ฝั่งนู้นก่อน <laughs> ไปเต้ไป <laughs> เอาเอาโดนลูกวัวลูกวัวก็ไม่ยอมครับ <laughs> อาเต้ คือเต้เขาจะไม่กัดจริงนะคือเขาจะประมาณแค่เห่านะครับเห่าแบบเห่าแบบเห่าเฉยๆอ่ะเออแบบไม่เชิงแบบจะกัดจะอะไรทำร้ายจริงๆนะครับ ก็เป็นแบบตั้งแต่เด็กนะครับชอบพาเขามาไล่วัวอะไรเงี้ยนะครับก็จะคุ้นเคยกับวัวพวกนี้นะครับ <laughs> นี่ แต่วัวก็ค่อยไม่สนเอาไม่ค่อยสนใจนะดู <laughs> ถ้าวัวเขาไม่สนใจเขาก็ไม่อะไรนะอ่ามันจะมีตัวดื้อเห็นไหมตัวผู้ตามที่ผมว่าเขาจะหนุนเขาเรียกหาตัววัวฝั่งนู้นละนะครับ อ่าตอนนี้ผมขึ้นมาตรง คลองแล้วนะ ก็คงจะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในการไล่กลับบ้านเนี่ยก็เดินให้เขากินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วัวที่เป็นเจ้าปัญหาคอกอื่นก็อยู่ฝั่งนู้น นะก็เจ้าของกำลังไล่มา หลายๆคนอยากจะมาเลี้ยงนะครับก็การเลี้ยงวัวเนี่ยก็คือก็คงจะต้องมีเวลาทั้งวันนะครับหรืออาจจะไม่ทั้งวันนะครับแต่ก็คือต้องอยู่บ้านนะครับห้ามไปไหนนะครับเพราะว่าช่วงเช้าเราก็ต้องพาวัวเอาวัวกลับมาผูกตามทุ่งตามนานะครับกลางวันตอนเที่ยงเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนที่ผูกแล้วก็พาเขาไปกินน้ำนะครับช่วงเย็นก็คือช่วงเวลานี้เราก็ต้องพาเขากลับบ้านนะครับซึ่ง เราจะไปไหนไกลก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ในตัวบริเวณหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็ยังมีบ้านนะครับที่อยู่ตามสวนยางอะไรต่างๆนะครับ ก็เห็นหลายๆคนนะครับที่อยากออกมาอยู่แบบตาม สวนยางตามด้านนอกนะครับ ที่ไม่ใช่แบบอยู่ในส่วนของเขตของหมู่บ้านนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณแยกที่จะไปบ้านของผมนะครับ จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ข้ามไปฝั่งบ้านของผมนะครับ เดินไม่ไกลนะครับ ประมาณห้าสิบเมตรก็ถึงบ้านผมไปทางนี้ วัวข้างหลังครับ <laughs> ตามมาติดๆเลย ผมก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อที่จะไป บ้านคุณแม่นะครับ ส่วนเลี้ยวขวานี่ก็จะไปบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ ซุ้มยางสวยมากครับตรงนี้ หลายๆคลิปผมถ่ายดูเยอะเลยค่อนข้างที่เยอะเลย ตอนนี้ผมก็ใช้เวลาน่าประมาณยี่สิบกว่านาทีเกือบๆสามสิบนาทีนะครับ ในการไล่มาถึงบ้านคุณแม่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ บรรยากาศแบบเหงาๆเงียบๆนะครับ จะสังเกตว่ารั้วบ้านแต่ละบ้านก็เขาก็จะไม่มีรั้วนะครับ ก็จะแบบว่าเอาเป็นไม้ธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับ แต่เราคือพวกเราแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากต้องทำรั้วต้องทำอะไรนะครับ รู้สึกว่าจะอึดอัดนะคนที่ทำรั้วบ้าน นะครับปล่อยแบบนี้ธรรมชาติเนี่ย ปลูกแก้วมังกรปลูกอะไรหลายอย่างนะครับ เอาไว้กินตามริมรั้วบางทีก็จะมีในส่วนของตำลึงอะไรพวกเนี้ยนะครับนี่ครับ เยอะ อันนี้ก็น้อยหน่านะครับมะพร้าว มี อันนี้ขนุนนะอาจจะมืดเลยนะทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เยอะ เยอะมาก กองนี้ที่เห็นก็คือเป็นกอง อ่าฟางนะครับเป็นกองฟางค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ กองเอาไว้เอาไว้ขายนะครับ ใครที่สนใจฟางก็สามารถนะครับมาซื้อได้นะครับ นี่ ก้อนใหญ่ๆนะครับอ่าตอนนี้รู้สึกว่าจะสามก้อนร้อยนะครับ ใครต้องการฟางนะครับ ในจำนวนที่ปริมาณที่มากๆนะครับ ก็มาสั่งซื้อมาซื้อได้นะครับ ที่บ้านผมนะครับ อ่า ลำดับต่อไปเราก็ต้องปิดนะครับ ดู ดูรั้วแบบว่าวินเทจมากนะครับ ใช้ไม้ทั้งหมดนะครับโอ้โหสุดยอดไม่รู้ไม้อะไรนะ ไม้ประดู่ด้วยนะเนี่ย แบบนี้เรียบร้อยนะครับคอกนี้ผมมีสองคอกนะครับ ต้องแยกอ่าคอกวัวนะครับ เพราะว่าอ่ามันมีวัวตัวหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างที่จะโดนรังแกตลอดนะครับ ก็เลยต้องขังแยกให้ลูกๆมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอตัวไปดูแลสวนต่อนะครับ เพื่อที่จะ รดน้ำนะครับ ถึงแม้ว่า ฝนเพิ่งตกเอ่อเพิ่งตกไม่ใช่ตดคือตกหนักอยู่นะครับ เมื่อวานแต่สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องรดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้ประมาณ สองสามวันนะครับ หน้าดินเขาจะแห้งนะครับ เพราะว่าฝนตกมาเนี่ยมันจะทำให้หน้าดินเนี่ยโดนชะล้างนะครับ แล้วก็จะเหลือแค่ทราย ถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้เนี่ยข้างบนจะแห้งเกรียมมากนะครับ แล้วก็มันจะทำให้ในส่วนของพืชของเราเนี่ยจะไม่โต ผมก็ต้องไปพรวนนะครับ เราต้องพรวนดินนะครับ เพื่อให้พืชของเขามีโพรงอากาศมีอะไรหลายอย่างนะครับ เข้าไปดังนั้นมันจะไม่โตแน่นอนนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเอ้ยมันฝนตกประมาณสัก สามสี่ วันค่อยลดทีนะครับ ที่จริงเราเราต้องขยันมากมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะสบายขึ้นนะ ถ้าฝนตกเนี่ย อย่างเช่นหญ้าก็ขึ้นเยอะ แล้วเราก็ต้องถางหญ้า เพราะว่าหญ้าเกิดดีมากนะครับ ก็โอเคสำหรับการกักตัวในวันที่ เก้า ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกมาครั้งแรกเลยนะครับ ที่จะ มาช่วยงานทางบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะหมดการกักตัวแล้ว ก็คงจะได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูด้านนอก ถ่ายคลิปบ้านๆนะครับ ในวิถีแบบบ้านๆวิถีแบบบ้านนอกนะครับ เดี๋ยวก็จะมีอะไรหลายอย่างพัฒนาในช่องของพวกเรามากขึ้นนะครับ จะได้แบบว่าให้ทุกคนได้มีอะไรที่หลากหลายในการรับชมในการดู ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับแบบผมแบบคนบ้านๆนะครับ จะได้ถ่ายทอดความรู้สึกแบบบ้านๆให้ทุกคนได้ฟังให้เข้าถึง ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่การกักตัวหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย